น้องกินวันนี้มาทำอะไรครับ
มาทำตรง
มาดู
บลู
ของเล่นครับ
โอเรนจ์ครับ
ไหนพาเพื่อนไปดูหน่อยของเล่นยังไงโอ้ เดินเลยครับ ไหนมีกองไหมเนี่ยกองชุดอะไรเด็กอ่ะ ไหนน้องกินดูอะไรนะ อะไรอ่ะ คืออะไรครับมันคืออะไรอ่ะ
ก็คือก็คือจระเข้
จระเข้กัดมือเลย
เป็นของปลอมเนี่ย
ในของปลอมเหรอ
วัวได้บกัดอ่ะ
ไหนอ่ะวัวตัววัวเหรอ ทำอะไรอ่ะ
ถามว่ากูกัด
ไหนไหนพาเพื่อนดูเลยกุ๊ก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  คุณเมิร์ฟเหรอโอ้มันอันใหญ่มากเลย
อันนี้อันนี้
ไหนไหนมาดูฝั่งนี้นี่อันไหนมีอะไรเนี่ยฝั่งนี้มีอะไรบอกเพื่อนนี้มันมีอะไรบ้าง อะไร เครื่องบินเล็ก
ไม่ใช่เครื่องบิน
ไหนเครื่องบิน
นั่นคือปืน
ไหนปืนอยู่ไหน
นั่นในไฟของข้าง
ไหนรถรถมีรถไหม
รถอยู่ตรงนี้
ไหนไหนไหน บอกที่ได้อะไรบ้าง
ปืน
มีอะไรมันคืออะไรบ้างอะ
เพลิง
ฮะ
ระดับเพลิง
ดับเพลิง อันนี้อะไรตัวต่อ
ตัวต่อ
โอ้ว้าว ลงมาเลยครับ ไม่เอา มาเย็นตรงนี้ เดินลงมาครับ ได้อะไรบ้าง
ได้แมวกระบุง
ไหนให้ดูหน่อยได้อะไรบ้างช่วยหน่อย ว้าว ได้เยอะเลย ไป กลับบ้านเดี๋ยวไปดูก่อน ทำอะไรครับ
เป็นที่ความ กำจัดอยู่
ทำอะไรนะ
ทำแกะ
แกะอะไร
แกะแกะ
แกะอะไรครับ
ใส่
อะไรนะ
แกะดนตรี
กอง
กอง
ไหน ไหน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 ได้ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดึงออกมา ว้าวอะไรนะ ว้าวว้าว ไหนไหนมีอะไรบ้าง
มีกอง
ว้าว ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
กอง ไม่ทำพูดว่ามัน
ไหนทำสมมุติว่าอะไร
เขาว่างไว้ตรงตรงนี้
ไหนแล้วตียังไงทีนี้ ไหนลองตีดิ
เทียบเรื่องนี้
ได้แล้ว บิง
นี่ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาตีกลอง
วันนี้ ไหนกองอยู่ไหน
นี่ไง
แล้วนี่อะไรอ่ะ
แล้ว เอ บี ซี
ทำยังไงเขาทำยังไง ท่องท่อง เอ บี ซี ให้ฟังหน่อยสิ
A B C D E F G K L M N O P Q
Q R
I S
T U
U V
W
Q I S Q W
ควาย
Y N C
Q S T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 
อ่ะมากินมาชิมมากิน
รู้เรื่องแม่
ควายแอนซี
ไหนมีอะไรอีกไหนมีอะไรมาโชว์อีก
แต่แหลมเพิ่นโทรมาบัดเฮาโทรกลับก็บ่รับ
ไหนมีอะไรมาโชว์อีกโอ้โหเยอะจังเลย ไหนมันคืออะไรอ่ะเอามาโชว์หน่อยที่มีอะไรมาโชว์หน่อยสิ
ไง
ไหน มันคืออะไรอ่ะ
โหล
คือมันคือตรง
บิงโก
บิโก
ไหนเขาทำยังไงเขาทำยังไง
ฮอดแล้วบ่
บิโกเขาต้องโยนใส่ตรงนี้
กินข้าวแล้วบ่
อ๋อเหรอครับอื
หืม
ม
แล้วเขาก็หมุนปุ๊บปุ๊บ
กินกับหยังล่ะ
อ๋อเหรอ
ไปใช้ตรงปุ๊บไปใช้มือตูนูเลย
บ่ ได้แกงขี้เหล็กก็บ่ให้กินนำเนาะ
โอเค งั้นบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ติดตามไหน
ติดตามช่อง
เจ้าบ่แกง
นั้นด้วยนะคะ
ต้องอะไรอ่ะ
บ่อัน
ช่อง
น้อง
บ
พี่กินด้ว่ยนะ
จิน
ตื่นขึ้นก็
คะ
ครับบ๊ายบาย
เศร้าแต่ว่าอยู่ในรถนั่นด่า
บ๊ายบาย